อันนี้น้ำก็เดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่หมู ใส่หมูสามชั้นลงไป ถ้าจริงๆบางคนเขาก็จะใส่ โครงไก่ หรือไก่ หรือกระดูกหมูก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าที่บ้าน มีเด็ก แล้วก็มีผู้สูงอายุ เราก็เลยต้องเอาที่แบบมีเนื้อหน่อย อันนี้เราทำตามสไตล์เรานะคะ อาจจะมีขัดหูขัดตาขัดใจใครก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วแต่ ใครจะปรุงแบบไหนนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนี่เราก็ปรุงนะคะ ใส่ผงนัวไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็ใส่รสดีอุ้ย ใส่รสดีแล้ว แล้วเราก็เติมน้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจาก ต้มจืดหน่อไม้จะกลายเป็นต้มเค็ม เดี๋ยวเราเดือดอีกแป๊บเดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้ รสชาติใช้ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่หน่อไม้แล้วนะคะ มาจ้า นี่ เราก็ใส่หน่อไม้ จ้า ตอนนี้กำลังเดือดได้ที่แล้วนะคะ ปรุงเสร็จแล้ว แล้วก็ เราก็ปิดไฟ แล้วก็โรยผักชี จ้าเดี๋ยวเราจะมาตัก ไปทานกับข้าวร้อนๆนะคะ จะได้ อร่อย